สวัสดีครับ จากสวนภูพานเฮครับ วันนี้ขึ้นของเรียบร้อยนะครับ ต้นไซส์ M ขนาดสวยงามนะครับ ถึงไซส์ L นะครับ ส่งอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเช้านี้นะครับจำนวนทั้งหมด 550 ต้นนะครับทำการแพ็คและป้องกันอย่างดีนะครับ ในการที่จะกลัวการถูกลมนะครับ หรือการสะบัดนะครับ ต้นสวยงามมากนะครับ สวยงามมากพร้อมปลูกนะครับ ไซส์นี้นะครับ พิเศษเลยนะครับสำหรับชาวภูพานเฮนะครับที่ต้องการนะครับ เหลือจำนวนไม่มากแล้วสำหรับฤดูการเพาะปลูกนี้นะครับ ติดต่อได้ครับมาเป็นชาวภูพานเฮกับเรานะครับ ปลูกไปประมาณ 3 ปีนะครับ ก็จะได้ต้นที่โตแข็งแรงสวยงามนะครับ กินผลได้กินยอดได้ และปลูกประดับได้นะครับ ตอนนี้โครงการอีกโครงการหนึ่งก็คือการปลูกลงถุงบิ๊กแบ็กนะครับ ตลอดทางเข้าสวนของเรานะครับ ตรงจุดนี้ก็จะประมาณ 600 ต้นนะครับ ที่จะเรียงรายตลอดทางเข้าของเรานะครับสองแถวก็ติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนสำหรับการปลูกในถุงบิ๊กแบ็กเรียงทางเข้าสวนครับผม ขอบคุณครับ